คุณผู้ชมสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยบางเรื่องก็อาจจะเกิดจากน้ำมือของกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เห็นต่างจากรัฐนะคะแต่ว่าในบางกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็พบว่าเป็นการก่อเหตุของเพื่อนทหารด้วยกันทหารพรานที่ยิงใส่เพื่อนทหารพรานบริเวณฐานปฏิบัติการในอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีตอนนี้มอบตัวแล้วนะคะสาเหตุยังอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ อาสาสมัครทหารพรานประวิทย์เหลี่ยมพลสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4215 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่หลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนสงคราม M16 ยิงอาสาสมัครทหารพรานพงเดชนาแนวสุขที่เป็นเพื่อนทหารสังกัดเดียวกันบาดเจ็บเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในฐานปฏิบัติการชุดร้อยทหารพราน 4215 บ้านน้ำบ่อตะวันออกตำบลบ้านน้ำบ่ออำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี จากการสอบสวนทราบว่าหลังเกิดเหตุอาสาสมัครทหารพรานประวิทย์ก็ได้หลบหนีออกจากฐานปฏิบัติการไปซ่อนตัวบริเวณป่าเชิงเขาที่อยู่ห่างจากฐานปฏิบัติการประมาณ 2 กิโลเมตรเจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังเข้าไปปิดล้อมพร้อมทั้งเจรจาเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว ใช้เวลาในการเจรจาเกลี้ยกล่อมกว่า 6 ชั่วโมงค่ะผู้ก่อเหตุถึงได้ออกมามอบตัวเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งให้กับตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย พันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าแถลงข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ว่าก่อนเกิดเหตุปั๊มน้ำของกองร้อยมีปัญหาขัดข้องอาสาสมัครทหารพรานพงเดชนาแนวสุขและสิบเอกสราวุธแก้วจันฤทธิ์จึงได้แจ้งกับสิบเวรบอกว่าปั๊มน้ำเสีย
พรานที่ 42 ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลน้ำบ่ออำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี ได้ใช้อาวุธปืน ยิงเข้าใส่เพื่อนร่วมงาน
ขอออกไปตรวจสอบภายนอกรั้วฐานปฏิบัติการก่อนออกไปก็ได้แจ้งกับอาสาสมัครทหารพรานประวิทย์ซึ่งเข้าเวรยามว่าจะออกไปตรวจสอบดู
ซึ่งรายละเอียด ที่เกิดขึ้น
เมื่ออาสาสมัครทหารพรานพงเดชเดินไปตรวจสอบอาสาสมัครทหารพรานประวิทย์ก็ใช้อาวุธปืนสงคราม M16 ยิงเข้าใส่อาสาสมัครทหารพรานพงเดชจนบาดเจ็บจากนั้นก็นำอาวุธปืนหลบหนีไป แรงจูงใจของการก่อเหตุตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดนะคะจากการสอบถามผู้บาดเจ็บเบื้องต้นก็ไม่พบว่ามีปัญหาขัดแย้งส่วนตัวกับผู้ก่อเหตุมาก่อนซึ่งทางพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างสอบสวนเพื่อประกอบสำนวนคดีต่อไป พันเอกเกียรติศักดิ์ระบุว่าภายหลังเกิดเหตุก็มีข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีเหตุยิงกันทำให้กำลังพลเสียชีวิต1นายบาดเจ็บ4นายซึ่งข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงและเป็นข่าวที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบอย่างถูกต้องขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อหรือว่าส่งต่อข้อมูลที่ไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการค่ะ